ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับ วันนี้เราจะมาจัด deck Cobalt Wave Dragon นะครับผม vanguard ใบใหม่นะครับจาก DVS 03 นะครับ เอาละเราจะมา ดูกันว่ามีอะไรกันบ้างใน deck นี้นะครับ เริ่มจากเกรด0ครับ อันนี้ตัวเริ่มนะครับใช้อะไรก็ได้ trigger ก็จะเป็น cri 8ใบนะครับผมเนี่ยนี่คือ critical 8ใบ draw PG นะครับ4ใบ Q เกรด3นะครับผม4ใบนะครับ แล้วก็มีเกรด1นะครับ เบลากิออสนะครับเอามาหา van เกรด3นะครับผม ใส่มา4ใบเนาะ แล้วก็มี Propulsion Dragon นะครับใส่มา3ใบเอามาทำ wave นะครับ ก็มี Battle Siren Nerissa ครับใส่มา4ใบนะครับแทบจะเป็นของสามัญของอควาได้แล้วนะเนี่ยใส่มาเกือบทุก deck แล้วก็การ์ดใหม่ใบจาก DVS 03 นะครับ เชียร์ไนท์วาเรเรียครับเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์มาก เมื่อตีครั้งที่4หรือมากกว่านะครับบวกหมื่น แล้วก็เมื่อตีฮิตถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่3หรือมากกว่านะครับได้จั่วหนึ่ง แต่ถ้าเป็นครั้งที่4หรือมากกว่านะครับได้ retire 1ใบนะครับโหบอกเลยว่าคุ้ม เอาไปใส่กับเทรทราก็ได้นะครับผม แล้วก็มี คูเทเรียนะครับผมที่จะมาช่วยเสริม buff พลังให้เรา มังกรปลาไหลนะครับผม4ใบนะครับเอามาทำ wave Coral Assault นะครับใส่มา4ใบ แล้วก็มีเลวอนใส่มา3ใบนะครับผมใส่เลมอนมาเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบมี van หลักตัวเดียวนะอยากมี van เสริมด้วย ก็ใส่มา3ใบ ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นตัวมังกรนะครับเกรด3ที่มันตี ครั้งที่4บวก 15,000 ก็ได้นั้นก็แรงเหมือนกันนะเอามาถ้าไม่อยากได้แบบเลวอนมาใส่ก็ใส่ตัวนู้นตีแรงๆไปเลย แล้วก็ตัว main ของเรานะครับผม Cobalt Wave Dragon นะครับผมที่มีความสามารถคือเมื่อเรียตีตัวเองจะบวก 5,000 เรื่อยๆนะครับ และความสามารถอย่างหนึ่งคือเมื่อโจมตีนะครับ counter blast 1นะครับ ใช้วันความสามารถต่อไปนี้ตามพลังโจมตีของ unit นี้ครับ ถ้าเป็น 25,000เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิด 2,500 หรือมากกว่านะครับ บวกคีจนจบ turn 3,000 หรือมากกว่านะครับ สามารถสลับที่ unit ได้นะครับ 3,500 หรือมากกว่านะครับ rear guard แถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่นจนจบ turn ก็เราก็ต้องพยายามปั๊มพลังของ Cobalt Wave Dragon ให้ได้นะครับ โอเค deck ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ต่อมาเราไปดู combo กันเล่นกันเลย ไปกันเลยหนึ่งเอาละครับ เราจะมาดู combo กันเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะสมมุติว่าเราเริ่มก่อนละกันเนาะ โอเค turn ของผมจั่วการ์ดตัวแรกเราจะ ride เป็นใบนี้ก่อน เป็นลากิออสนะครับ ride คนแรกจั่วหนึ่งเสร็จแล้วก็เปิด5นะครับ เพื่อหาเกรด3ก็หาขึ้นมาก็ได้ถ้าเราไม่มีอ่ะ ผมจะเอาเลวอนมาแล้วกัน จุบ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 แล้วผมก็จะทิ้งหนึ่งใบปุ๊บ โอเค ทีนี้จบ turn ครับ turn อีกฝ่ายครับ ตีเราชุบ damage check ไม่มี trigger นะครับ ทีนี้เข้า turn ต่อไป ผมจั่วการ์ดเอาละทีนี้เราก็จะเริ่มบุกแล้วนะครับ เพราะว่า deck นี้มันจะค่อนข้างเล่นเป็น way aggro นิดนึงนะ ที่ผมคิดเอาไว้ ก็จะ ride เป็นใบนี้ระวาเลเซียวาเลเรียใช่ไหมวาเลเรียนะครับผมนะเสร็จแล้วก็จะ call ใบนี้มาด้านข้าง โอเค battle อันนี้ตีก่อน ชุบ soul blast หนึ่งลุกนี่ wave แรกแล้ว บวก5,000เป็น14,000ทีนี้สมมติว่าอีกฝ่ายไม่ตกทิ้งนะ อันนี้ตีอีกรอบหนึ่งครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่สามนะครับ เพราะว่าตีแบบนี้แล้วมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้ามันตีฮิตเราก็จะได้จั่วการ์ดด้วยนะครับ ก็ตีไป drive check ครับปึ๊บไม่เป็นไรสมมติว่าตีฮิตแล้วกันเนาะจั่วหนึ่งอือฮึโอเค ผ่าน turn แล้วพอผ่านนั้น turn แล้วก็จะเข้า turn อีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายตี van นะครับก็เจ็บไป1 dam critical trigger แต่ถ้าตี rear ก็ปล่อยไปได้ครับ แล้วเสร็จแล้วพอเข้า turn 3เราก็อาจจะ ride เรียวอนนะครับ ถ้ากรณีที่อีกฝ่ายไม่ได้ตี rear เนาะเอ้ยอีกฝ่ายตี rear เป็น van ตัวเดียวตี rear เราก็อาจจะ ride ไปเลวอนเพื่อหาของมาเล่นนะ แต่ถ้าแบบอีกฝ่ายตี van สมมุติผมไม่สมมุติว่าตี van ปุ๊บเราก็อาจจะ ride เป็นโควอลเลย เพราะว่าจะได้มาตีแรงๆนะครับ เพราะว่ากด combo สูงสุดที่ผมคิดไว้มันต้องใช้อย่างน้อย2 dam เนาะโอเค สมมุติฝ่ายตี van นะ แล้วผมก็ ride เกรด3ปุ๊บ แล้วก็ต้องมี gift โอ้ยผมลืมหยิบ gift ผมไปเอา gift ก่อน
20 minutes later.
แม่ gift แล้วตัวนึง โอเค ถ้าเรามั่นใจว่าอีกฝ่ายไม่มี heal เกรด3ในมือนะครับ เราก็จะ บุกเต็มที่ เราก็จะ call ใบนี้ลงมาตรงนี้ อันนี้ขอเปลี่ยนที่แล้วกันเนาะ ชึบมาอยู่อย่างนี้ เดวอนมาอยู่นี่ สมมตินะเราจะใช้เหตุการณ์สมมุติเราจะ call unit ถ้าเป็นตามที่ผมไว้เราจะเป็นตัวนี้ นี่จะเป็น full combo สูงสุดที่ ผมคิดเอาไว้ชึบ ชึบ อันนี้แทน2ใบไป เพราะผมลงมาอย่างนี้2ตัว บนมือเราก็จะเหลือการ์ดประมาณ2ใบนะครับผม แล้วก็จะมี rear อยู่ประมาณนี้ โอเค battle ครับ ตัวนี้จะต้องตีก่อนปึ๊บตีไป ตัวแรก soul blast หนึ่ง ตัวเองบวก5,000โคบอลจะได้บวก5,000ไม่ว่า เราจะคิดเคสอีกฝ่ายไม่ตก trig เลยแล้วกันเนาะ bad case ของอีกฝ่ายเลย เสร็จแล้วเราจะใช้ตัวนี้ทีมตัวที่2นะครับปุ๊บตีเสร็จ counter blast หนึ่งครับ สลับที่ แล้วตัวนี้เมื่อสลับกับแถวหลังก็จะลุกชุบ โคบอลบวกไปอีก5,000แล้ว ทีนี้ตัวนี้จะตีเป็นตัวที่3ปุ๊บ soul blast หนึ่งครับ van ก็จะไปบวกหมื่นเพราะว่าบวกจากตัวเองตี5,000และบวกจากตัวนี้เมื่อ soul blast หนึ่งเลือก unit 1ตัวบวก5,000บวกไปหมื่นช่วยทีนี้ตัวนี้ก็จะได้ 35,000แล้วรวม boost ด้วย ปุ๊บตีกลายเป็น40,000ทำความสามารถ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับบวก critical ครับ หาก่อน critical บวก critical ปุ๊บสลับที่ชุบ นี่ แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นครับนี่แถวหน้าบวกหมื่น เยอะมาก บอกเลยว่าแรงจัดจัด แล้วเราก็ drive check นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนะครับ critical ครับส่งพลังให้ van ทั้งหมดเลย ตีเข้าครับไปอีกเสร็จแล้วเราก็ตีฝั่งซ้ายก่อนเลยเพื่อให้ฝั่งเนี้ย มันจะได้บวก15,000นี่ตี อันนี้ตีชึบ เสร็จแล้วนี่ตีปึ๊บ เสร็จแล้วก็รวบปั๊บปั๊บนี่เข้า soul ตัว3นะครับแล้วก็จะเป็น อันจบ combo นะครับผม ก็ ถ้าอีกฝ่ายไม่ตก trig หรือว่ามี heal เกียร3นะยังไงก็ มือไม่แตกก็ ตายได้นะครับผมเพราะว่าแรงมากแรงจริงๆ แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยจะได้แบบนี้หรอกเพราะว่าตอนผมเล่นเนี่ยอีกฝ่ายจะตก trig ประจำเลย เอาละทีนี้เราก็จะมาย้อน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 นะครับผม เราจะมาดู combo ที่ผมจะใช้เป็นประจำแล้วกันเนาะที่วันนี้ผมไปลองเล่นมาโอกาส ติดง่ายสุด Dam 2 dam จึ๊บ แต่ตัวเล่นก็จะเป็นเวนี้ นี่ ก็เป็นนี่ แล้วก็เป็นตัวนี้ จริงๆถ้าเป็นตัวนี้น่าจะดีกว่าตัวนี้ดีกว่า ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะ โดยถ้าเป็นอย่างนี้ออเดอร์การตีนะครับเราจะตีด้วยตัวนี้ก่อนเหมือนเดิม soul blast หนึ่งครับ ปึ๊บ5,000ตัวนี้บวก 5,000 เสร็จแล้วต่อไปครับตัวนี้ตีครับปึ๊บ soul blast หนึ่งครับจิ้ม van นะครับ van บวกหมื่นละ ทีนี้ van ตีครับปึ๊บกด counter blast หนึ่งครับ บวก cri ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บบวก critical แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่น สลับที่ครับ จึบ combo ก็จะเป็นประมาณนี้ที่จะกดได้บ่อยหน่อย นะครับผมที่ผมเล่น อันนี้ก็จะข้อดีก็คือจะ play safe นิดนึง มีอะไรเหลือไว้การ์ดมี แบบมี dam เหลือไว้เล่นอะไรอย่างนี้นะครับผม combo ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่า Cobalt เองก็ ไม่ค่อยได้เก่งมากเท่าไหร่นะเพราะว่า meta ของ V เนี่ยแรงแบบ โกงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ เล่นสนุกแต่ว่าคุณต้องเรียงออเดอร์ในการตีอะไรให้ดีๆนะครับเพื่อให้พลังมันนั้นเกิน 35,000 ได้นะครับผม เอาละครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงกับ deck นี้หรือว่าใครใส่การ์ดไหนไปแล้วรู้สึกว่า work กว่าดีกว่ายังไงก็สามารถมาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ